ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้นะคะก็ติดตามทอสมาที่ State Park ค่ะ ที่นี่เรียกว่า Brown County State Park ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ ตอนเย็นนะคะ ไม่ใช่ตอนเช้า <laughs> เราจะต้องแสดงบัตรก่อนค่ะ บัตรสมาชิก ถ้าเราไม่ได้ทำบัตรสมาชิกนะคะ เขาก็จะชาร์จเป็นแต่ละครั้งที่เรามาค่ะ แต่เมื่อเราทำบัตรสมาชิกแล้วเป็นรายปี ปีหนึ่งก็จะเสียประมาณ ห้าสิบ เหรียญค่ะ เราสามารถเข้าได้ทุกที่นะคะ ในรัฐ indiana ค่ะ พาชมบรรยากาศ ที่มาวันนี้ก็คือทอสมาวิ่งค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งมาราธอนในวันเสาร์หน้าค่ะ ที่จะมาถึง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันค่ะ บรรยากาศที่นี่เป็นยังไง วันนี้เรามาที่ เอ่อ State Park นะคะ ทอสเขาก็มาวิ่ง วิ่งเทรลค่ะ วิ่งประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะ ก็คือเส้นทางธรรมชาตินะคะ ถ่ายให้ดู ที่นี่ชื่อว่า Brown County State Park ค่ะ วิ่งเข้าไปแล้ว วันนี้วิ่งคนเดียวปกติจะมีเพื่อนวิ่งด้วยนะคะ เป้าหมายของทอสวันนี้วิ่ง สี่ไมล์ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าทอสเขาก็จะมีแมตช์วิ่งมาราธอนค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องฟิตหนักหน่อยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ จะมีคนมาปั่นจักรยานด้วย บางคนก็นำม้ามาขี่ค่ะ มาฝึกสอนที่นี่ เห็นไหมคะ บางคนเขาก็นำแคมป์แคมปิ้งอะค่ะ มาที่นี่ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ก็วันสุดสัปดาห์แล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็น weekend นะคะ หลายคนก็จะพาครอบครัวมาแคมปิ้งที่นี่ ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลย เวลาที่มาแคมปิ้งนะคะ เขาก็จะมีเตาเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ เตรียมพร้อมไว้ให้ทุกจุดเลยนะคะ เอาไว้ปิ้งย่างอาหารที่แต่ละคนนำมาค่ะ ระหว่างที่รอทอสนะคะ กำลังออกไปวิ่ง เดี๋ยวอ้อยจะพาทุกๆคนเข้าไปชม log cabin หลังนี้นะคะ Log cabin หลังนี้ทาง statepark สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นโต๊ะปิกนิกนะคะ เอาไว้รองรับให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อน อันนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เขาก็จะดีไซน์เป็นตรงกลางเป็นประตูทางเดินค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างซ้ายขวา แล้วตรงข้างๆนั่นก็จะมีเบอร์โทรนะคะ Emergency Call ก็คือเบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ เอาละค่ะ เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เสียงอาจจะก้องๆนะคะ ก็จะมีโต๊ะปิกนิกนะคะ แล้วก็มีเตาผิง ประตูเขาจะทำเหมือนเป็นทางเข้าได้สองทางค่ะ สองฝั่งเลย แล้วตรงนั้นก็คือบันไดทางขึ้นไปด้านบนนะคะ อันนี้ก็ประตูทางด้านหน้า แล้วก็มีโต๊ะปิกนิก ด้านหน้าก็คือตรงจุดที่อ้อยยืนถ่ายรูปก่อนที่จะเข้ามาในตัว log cabin นะคะ ตอนนี้อ้อยก็จะเดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ อ้อยมาหลายครั้งที่ statepark แต่ไม่เคยเข้ามาที่ log cabin หลังนี้นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือสามารถค้างคืนได้นะคะ ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าห้องใต้หลังคา นี่ ตรงฝั่งนี้ก็จะเจาะมีหน้าต่างสองบาน ดูสิคนมือบอนมีทุกที่เลย แกะสลักชื่อ แย่มากๆ รั้วที่เห็นนี่นะคะ เป็นการสร้างรั้วในลักษณะโบราณค่ะ เราจะเห็นได้ในบ้านในแถบชนบทนะคะ หรือว่าพวกฟาร์มเฮาส์นะคะ เขายังนิยมสร้างรั้วแบบนี้ค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนเอาไม้วางเรียงๆกันไปค่ะ สลับไปมา แบบนี้ค่ะ State Park ที่นี่นะคะ ก็จะมีพื้นที่หลายส่วนค่ะ จะมีทั้งส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับนักวิ่งนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับนักปั่นจักรยาน แล้วก็ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับนักขี่ม้าค่ะ เขาก็จะนำม้านะคะ มาผูกตรงบริเวณนี้ แล้วก็พาม้าเดินเข้าไปทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ เป็นเส้นทางเดินของม้าค่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดู นี่ค่ะ ตลอดระยะทางนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกเส้นทางค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะบอกว่า don't tie horse to tree เพราะตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่จะผูกม้านะคะ ส่วนหอที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นหอชมวิวค่ะ พอขึ้นไปข้างบนเราก็จะเห็นวิวรอบๆ State Park เลยค่ะ เคยขึ้นไปแล้วอ่ะ สูงมาก น่ากลัวตรงนี้นะคะก็คือเส้นทางสำหรับนักปั่นจักรยานเสือภูเขานะคะ เห็นไหมเขาจะมีป้ายบอกเลยนะคะ ปั่นจักรยานเสือภูเขาได้ เดิน trekking ตรงเส้นทางนี้ได้ค่ะ แต่ไม่ให้นำม้าเข้ามาค่ะ อ๋อ เขามีข้อแม้ค่ะ สามารถนำม้าเข้ามาได้ในช่วงที่พื้นดินน่ะ มันแห้งค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าพื้นดินมันเปียกและนำม้าเข้ามาเดินนะคะ พื้นที่มันจะกลายเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นรอยเท้าม้าค่ะ ซึ่งทำให้นักวิ่งหรือคนที่ปั่นจักรยานเสือภูเขาอะค่ะ ได้รับอุบัติเหตุ ข้อมูลอันนี้ได้มาจากนักวิ่งชื่อมิสเตอร์ทอดนะคะ คนที่เป็นนักวิ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการวิ่งบนถนน แล้วก็จะเริ่ม train ตัวเองวิ่งในเส้นทางธรรมชาติค่ะ เป็นความท้าทายแล้วก็ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติตลอดเส้นทางในการวิ่งด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะที่ statepark ได้ยินเสียงนกนานาชนิดเลยค่ะมาแล้วค่ะ นักวิ่ง นักวิ่ง ทั้งหมดวิ่ง สี่ไมล์ค่ะ ดูสภาพก่อน เสียงหอบยาวมาก
Four and a half miles.
Four and a half mile โอเคค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ได้เหงื่อ ได้บรรยากาศดีๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Back out. I'm ready to go home. And I'll go over fifty miles this month. Easy. Very.
I got another half marathon at the end of this month. Just think, Travis in one run got will get more miles than I will for the whole month.